สวัสดีครับ วันนี้เราก็เจอกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับ ไปโค่ย Channel นะครับสำหรับคลิปนี้เป็น อี พี ที่สามนะครับที่เราจะพาพี่ๆทุกท่านนะครับมาเยี่ยมชมป่าที่ประเทศญี่ปุ่นกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาพี่ๆทุกท่านนะครับมาเที่ยวชมฟาร์ม Nogami นะครับฟาร์มที่ขึ้นชื่อเรื่องของ Kohaku และ Showa นะครับสำหรับ Nogami นะครับตั้งอยู่ทางเมืองนิกาตะนะครับจะเป็นฟาร์มที่อยู่ค่อนข้างในเมืองหน่อยนะครับของย่านนิกาตะนะครับบรรยากาศใน greenhouse นะครับก็จะมีบ้านหลังใหญ่อยู่หนึ่งหลังนะครับแล้วก็ greenhouse อีกสองหลังนะครับ ส่วน greenhouse ใหญ่นะครับจะอยู่ด้านนอกห่างออกไปประมาณห้านาที ในบ่อที่พี่ๆทุกท่านดูนะครับก็จะเปิดขายทุกบ่อนะครับ ก็จะมีส่วนหนึ่งที่เป็นปลาตาเตชิตะแล้วก็เป็นปลาตาเตกอยนะครับที่คอยเสิร์ฟให้กับลูกค้านะครับ วันนี้เหมือนเดิมครับเราเดินทางมากับอุมิดะโค่ยฟาร์มนะครับที่เป็น dealer ให้กับเราในทริปนี้นะครับ ตรงนี้เป็น greenhouse ด้านหลังนะครับที่จะเก็บปลาตาเตกอยไว้นะครับซึ่งทางไปโค่ยฟาร์มก็ได้ทำการคัดเลือกปลาตาเตกอยของ Nogami มานะครับ ปลาตาเตกอยที่ผมได้เลือกไว้นะครับก็ได้ทำการฝากบ่อดินไว้ที่ประเทศญี่ปุ่นหนึ่งปีนะครับก็แผนว่าเดือนหน้านะครับกันยาก็อาจจะได้ไปลากลูกของตัวเองขึ้นมาชมนะครับ ภายใน greenhouse ด้านหลังนะครับก็มีอยู่ประมาณสี่บ่อครับ
นี่เป็นบ่อ ตาเตกอยของ Nogami นะครับ ลองดูคุณภาพปลา อันนี้เขาให้เราคัดเลยนะครับ แต่ว่าราคาเดี๋ยวเราต่อรองกันอีกทีนึง
สำหรับในโรงเรือนนี้นะครับก็จะเป็นปลาโชวะนะครับแล้วก็โคฮากุนะครับมีตันโจโคฮากุเป็นบางส่วนนะครับแต่ว่าผมไม่ได้นะครับผมได้ โชวะมาหนึ่งตัวนะครับที่เป็นตาเตกอยแล้วก็ขอฝากทางชิคาระ Nogami นะครับซึ่งเป็นเจ้าของฟาร์มที่ดูแลอยู่ตอนนี้นะครับต่อจากรุ่นพ่อก็ขอเขาหนึ่งตัวนะครับแล้วก็มี option ลงบ่อดินด้วยนะครับ การเลือกปลาตาเตกอยนะครับหลายๆฟาร์มนะครับน้ำไม่ได้ใสนะครับน้ำจะขุ่นๆเหมือนลงด่างทับทิมไว้นะครับดูค่อนข้างยากแล้วก็ไม่ค่อยให้ตักนะครับ ก็จะเล็งจากข้างบนนะครับจากปากบ่อแล้วก็ชี้ให้ทางเจ้าของฟาร์มดูนะครับซึ่งก็จะใช้เวลาค่อนข้างพอสมควรนะครับในการเลือกตาเตกอยหนึ่งตัวนะครับหรือว่า การที่จะคัดปลาแต่ละบ่อนะครับต้องใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานนะครับดังนั้นการเดินทางในแต่ละวันเนี่ยเราจะทำได้ไม่กี่ฟาร์มนะครับซึ่งในบ่อนี้ก็จะเป็นโคฮากุแทบจะทั้งหมดนะครับตอนนี้ก็พยายามที่จะให้ dealer ทางอุเมดะนะครับคุยกับทางเจ้าของฟาร์ม Nogami ดูนะครับว่าแต่ละบ่อมีราคายังไงบ้างนะครับแล้วเราก็พยายามที่จะต่อราคานะครับพยายามขอร้องอ้อนวอนนะครับว่าเราขอสักหนึ่งตัวสองตัวนะครับแล้วก็ฝากบ่อดินได้ในราคาเท่าไหร่ ซึ่งเจ้าของฟาร์ม Nogami เองก็ยังดูเป็นวัยรุ่นอยู่นะครับอายุยังไม่ถึงสามสิบนะครับถือว่าอายุน้อยนะครับ แต่ว่า breed ปลาออกมาได้ค่อนข้างดีมากนะครับ ซึ่งผมได้เอามาลองเลี้ยงประมาณหนึ่งปีนะครับผลที่ได้มาค่อนข้างดีเลยนะครับโดยเฉพาะโคฮากุนะครับที่ body แล้วก็คุณภาพของปลาดีมากๆนะครับซึ่งเดือนกันยานี้นะครับคิดว่าน่าจะต้อง book ของ Nogami เป็นอีกหนึ่งฟาร์มนะครับที่จะต้องเอามาที่ประเทศไทยให้ได้นะครับ โดยโคฮากุของ Nogami นะครับเป็นปลาที่มีพ่อแม่พันธุ์มาจากไดนิชินะครับซึ่งโครงสร้างแล้วก็ผิวของปลานะครับดีมากๆนะครับตอนนี้ก็มากดเครื่องคิดเลขกันอยู่นะครับว่าเราได้ราคาเท่าไหร่พอที่จะรับได้ไหมนะครับซึ่งผมจะเลือกในบ่อนี้นะครับเป็นบ่อหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นโชวะค่อนข้างเยอะนะครับโดยส่วนตัวผมเองเป็นคนที่ชอบปลาโชวะนะครับเพราะว่าปลามีให้ลุ้นอยู่ตลอดเวลานะครับมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดนะครับซึ่งผมจะเป็นคนชอบในสายนี้มากนะครับที่ฟาร์มที่กาญจนบุรีนะครับปลาหลักๆก็จะเป็นโชวาทั้งหมดนะครับแล้วก็จะมีปลาโคฮากุแล้วก็สายวาไรตี้นะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่อยากจะเข้ามาชมที่ไปโค่ยกาญจนบุรีอำเภอท่ามะกานะครับสามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ทุกวันนะครับตอนนี้หลังจากคุยเรื่องราคาเรียบร้อยนะครับก็พยายามจะมาเล็งปลาในบ่อแรกอยู่นะครับว่าตัวไหนที่มันเข้าตานะครับตัวไหนที่เราชอบ ทางด้านซ้ายของชิคาระก็คือคุณพ่อนะครับ Nogami Nogami สั่งนะครับซึ่งเป็นเจ้าของฟาร์มรุ่นก่อนนะครับวันนี้ก็เหมือนเดิมครับเราเดินทางมากับทีมงานนะครับ ตอนนี้ทางโตโม่นะครับที่เป็น dealer ญี่ปุ่นก็พยายามเกลี้ยกล่อมราคานะครับว่าเอ้ยสามารถลดให้ได้เราอีกไหมนะครับซึ่งผมก็ถูกใจแค่บ่อนี้นะครับเพราะว่าบ่อนี้มีโชว่าค่อนข้างเยอะนะครับแต่จริงๆในวันนี้นะครับผมเข้ามาดูคุยราคาก่อนนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจเลือกปลานะครับผมเข้ามาอีกวันหนึ่งซึ่งทางชิคาระไม่อยู่นะครับผมก็มาจิ้มเอานะครับแล้วก็ถ่ายรูปให้เขาดู ซึ่งตัวชิคาระเองยังบอกผมว่าเลือกปลาตัวที่เขาชอบไปอีกนะครับ ก็ทำยังไงได้ล่ะครับคนสายตามันเฉียบคม ผมก็ต้องเลือกปลาที่เข้าตาที่สุดนะครับ ตอนนี้เราก็มาที่ greenhouse ด้านหน้าครับ บ่อนี้ก็จะเป็นเกรดตาเตชิตะนะครับ ซึ่งจะเป็นเกรดรองกว่า greenhouse ด้านหลังนะครับ ราคาก็ย่อมลงมาหน่อย แต่ไม่ได้บอกว่าถูกนะครับ ราคาย่อมนี่ก็ไม่แน่ใจว่า สองหรือสามแสนเยนต่อตัวนะครับ ผมก็จำราคาไม่ค่อยได้นะครับ ซึ่งผมก็มาเลือกโชว่าในบ่อนี้นะครับ บ่อนี้ที่ผมเลือกก็จะเป็นโชว่าแล้วก็ขอทาง Nogami นะครับ ฝากบ่อดินอีกหนึ่งปีนะครับ ซึ่งเดือนกันยานี้นะครับ ผมก็ได้ดีลกับทาง Nogami นะครับว่าขอเข้าไปลากบ่อดินด้วยนะครับ อยากจะเห็นหน้าตาลูกของตัวเองตอนขึ้นบ่อดินนะครับ แล้วก็มีแผนคิดว่าจะเอากลับที่ประเทศไทยในปีนี้เลยนะครับ อาจจะไม่ฝากต่อนะครับ ด้วยความที่ว่าเป็นบ่อขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ ก็ลากกันสองคนนะครับพ่อลูก ตอนนี้ก็ตักปลาขึ้นมาให้เราชมนะครับ ซึ่งผมก็จิ้มในบ่อนี้หนึ่งตัวนะครับ เป็นโชว่า แล้วก็มีน้องป๊อปนะครับ จิ้มอีกหนึ่งตัว ขอเขาสองตัวนะครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่ อยากไปสัมผัสบรรยากาศการเลือกชมปลาคาร์ฟที่ประเทศญี่ปุ่นในช่วงฤดูกาลโตไซนะครับ สามารถสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม เก้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า หก เก้า หรือ ไลน์ Official at Paikoi Farm นะครับ ผมสามารถพาพี่ๆไปเยี่ยมชมบรรยากาศการคัดปลาที่ประเทศญี่ปุ่น แบบที่ผมกำลังให้พี่ๆได้ชมอยู่นะครับ การเดินทางไปประเทศญี่ปุ่นนะครับ การไปเลือกปลานั้น เราไม่สามารถที่จะเดินทางไปโดยที่เราไม่ได้นัดหมายกับฟาร์ม หรือเดินเข้าไปที่ฟาร์มเองได้เลยนะครับ เราต้องมีการประสานงานกับทาง dealer ของประเทศญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับ
มาแล้วครับ มาที่ Marudoi Koi Farm เดี๋ยวเรา ไปชม ปลาข้างในกันนะครับ
ตอนนี้เราก็มาถึงฟาร์มมารูโดะแล้วนะครับ มารูโดะหรือมารูโดนะครับ มารูโดซังก็เป็นประธานของชินโคไก่นะครับ ผมขอเรียกว่าเป็นมารูโดะแล้วกันนะครับ เพราะว่าติดปากนะ มารูโดะก็จะเด่นทางด้านซันเก้นะครับ ซันเก้ทำออกมาได้ดีมากนะครับ ผมก็เคยนำเข้ามาหลายตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนิไซซันไซนะครับ คุณภาพของซันเก้มารูโดะค่อนข้างดีมากนะครับ แล้วล่าสุดผมก็เอาคาราชิเข้ามาอีกหนึ่งล็อตนะครับ ประมาณ สามร้อย ตัว ตอนนี้ในฟาร์มบางส่วนก็ยังมีอยู่นะครับสำหรับคาราชิมารูโดะ คนที่อยู่ตรงหน้าใส่แมสนะครับ คือเจ้าของฟาร์มนะครับมารูโดะต่อกันที่คาราชินะครับสำหรับพี่ๆที่มองหาคาราชิมารุโดะนะครับ body ค่อนข้างดีนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาที่ฟาร์มได้นะครับ ยังมีให้พี่ๆได้เลือกชมนะครับ ตอนนี้ก็ มาดูที่ greenhouse ที่ใกล้กับตัวบ้านนะครับ ว่ามีปลาโตไซอะไรบ้างนะครับ ผมก็พยายามดูทุกๆบ่อนะครับ ว่ามีปลาอะไรบ้างที่เราจะสามารถนำไปให้พี่ๆที่ประเทศไทยได้เลือกซื้อกันนะครับสำหรับการซื้อปลาที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะมีเงินแล้วก็สามารถเดินเข้ามาที่ฟาร์มปลาคาร์ฟที่ญี่ปุ่นได้เลยนะครับ จะต้องมีการนัดหมายกับทางฟาร์มไว้ก่อนนะครับ ซึ่งจะต้องผ่าน dealer นะครับคนญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับ ซึ่งผมก็เดินทางไปกับอูมิดะโค่ยฟาร์มนะครับ เป็น dealer ทางประเทศญี่ปุ่นนะครับซึ่งผมก็ให้ความไว้วางใจทางอุเมดะนะครับ พาเยี่ยมชมทุกครั้งนะครับสำหรับพี่ๆที่สนใจไปเยี่ยมชมบรรยากาศการคัดเลือกบ่อปลาหรือไปลากบ่อปลาที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆนะครับ สามารถติดต่อผมเข้ามาได้นะครับ ไปโค่ยฟาร์มยินดีที่จะพาพี่ๆทุกท่านนะครับ ไปเลือกชมที่ประเทศญี่ปุ่นได้ทุกฟาร์มนะครับ ตอนนี้เราก็ออกจาก greenhouse ที่อยู่ข้างบ้านของมารุโดะนะครับ ไป greenhouse ตรงปลายนานะครับของมารุโดะก็จะเป็นปลานิไซปลาโตไซและปลาซันไซนะครับ ก็มีแทบจะทุกไซส์นะครับใน greenhouse ด้านหน้านะครับ
นู่นนะครับ โกดังปลาใหญ่ของมารุโดะ
ระยะห่างก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ จากตัวบ้านนะครับ เราก็มาชมบรรยากาศนะครับ ระหว่างทางก่อนที่จะไปถึง greenhouse ด้านหน้าครับตรงนี้ก็เป็น greenhouse สำหรับปลาโตไซนะครับ ก็จะมีค่อนข้างเยอะนะครับ ทั้งสายหลักและก็สายวาไรตี้นะครับ ซึ่งผมก็มองหน้าปลาอยู่อยู่นานพอสมควรนะครับ ว่าจะเอาสายไหนบ้างนะครับ ที่จะเอาไปขายให้กับพี่ๆได้นะครับ สำหรับบรรยากาศในการเลือกซื้อปลาที่ประเทศญี่ปุ่นก็จะประมาณนี้นะครับ เดินเข้าไปที่ฟาร์มโดยมีการนัดหมายไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เข้าไปเลือกปลาในแต่ละ greenhouse นะครับ ซึ่งค่อนข้างใช้เวลานานนะครับ เพราะว่า ปลาแต่ละฟาร์มสวยๆดีๆเยอะนะครับ แล้วก็ต้องใช้เวลาในการคัดเลือกปลานะครับ สังเกตจากบ่อนะครับ ปลาโตไซในบ่อนี้ก็ไม่น่าจะต่ำกว่า สามร้อย ตัวนะครับบ่อนี้มีตันโจซันเก้ค่อนข้างสวยเยอะนะครับ แล้วก็มีฮิอุจิรินะครับ สวยๆอยู่หลายตัว ซึ่งเราก็จะทำการลากปลาในบ่อนี้นะครับ greenhouse ของประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็จะลักษณะคล้ายๆกันแบบนี้แทบจะทุกฟาร์มนะครับ แล้วก็ต่างกันที่ขนาดความเล็กใหญ่นะครับ เพราะว่าทางประเทศญี่ปุ่นค่อนข้างอากาศเย็นนะครับ ต้องทำ greenhouse เพื่อไม่ให้ปลาอยู่ในน้ำที่เย็นเกินไปนะครับ ถ้าอากาศช่วงไหนเย็นมากนะครับก็จะต้องมีการเปิดฮีเตอร์เพื่อปรับอุณหภูมิน้ำให้ร้อนขึ้นนะครับ แต่ว่าแบบนี้ทำในบ้านเราไม่ได้นะครับ ถ้าบ้านเราทำใสๆแบบนี้บอกเลยว่าร้อนแน่นอนนะครับ มีไหม้กันไปข้างหนึ่ง หลังจากดูบ่อปลาเล็กแล้วก็ขยับมาที่ปลานิสัยบ้างนะครับ ซึ่งเดือนกันยาที่จะถึงนี้นะครับ ทางไปโค่ยฟาร์มก็จะไปดูปลานิสัยนะครับ ก็ plan ไว้ดูดูอยู่เยอะฟาร์มนะครับ คิดว่าน่าจะไปให้คุ้มที่สุดนะครับ ในการเลือกปลาโตใสในครั้งนี้นะครับ ทางเจ้าของฟาร์มก็มาดูแลด้วยตัวเองนะครับสำหรับมารุโดะนะครับ ซึ่งใน greenhouse นี้ก็จะเป็นปลาโตไซและนิสัยนะครับ เป็นพวกปลาตะเตชิตะนะครับ คุณภาพอาจจะยังไม่ได้สุดนะครับ ซึ่งเรามีโจทย์ให้ทางเจ้าของฟาร์มว่าเราอยากได้ปลาที่ฝากลงบ่อดินได้นะครับ ทางมารุโดะก็ได้พาเราไปอีก greenhouse หนึ่งนะครับ greenhouse ด้านข้าง ซึ่งแกจะเก็บปลาตาเตกอยไว้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปชมที่ greenhouse นี้ครับสำหรับปลาตาเตกอยครับ เจ้าของฟาร์มบอกว่าผิดครับผิดผิดผิดไปอีก greenhouse หนึ่งปลาดีอยู่อีก greenhouse หนึ่งนะสำหรับทริปนี้ก็สบายๆนะครับ เพราะว่าอากาศไม่หนาวนะครับ อยู่ใน greenhouse ถือว่าอุ่นเลยนะครับ ในนี้ก็จะมีประมาณ ห้าหก บ่อนะครับ ที่เป็นปลาที่มารุโดะเก็บไว้นะครับ ผมก็พยายามที่จะส่องดูทุกบ่อนะครับ แล้วก็ถามราคาว่าบ่อไหนราคาเป็นยังไง พอที่เราจะเอามาทำราคาต่อได้ไหมนะครับ บ่อนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเบนิกอยนะครับ เบนิกอยของมารุโดะก็เป็นปลาที่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ body ค่อนข้างดี นอกจากเราจะไปดูฟาร์มแล้วเราก็มาชม greenhouse ของทางประเทศญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็เอามาพัฒนาฟาร์มของเราต่อนะครับ ในเรื่องของระบบการจัดการนะครับ และในเรื่องของระบบบ่อนะครับ อันไหนดีเราก็จะจำมาใช้นะครับ แล้วก็เอามาปรับใช้ในบ้านเรานะครับ แต่ว่าในรูปแบบ greenhouse ไม่น่าจะสามารถเอามาใช้ในบ้านเราได้นะครับ เพราะว่าอากาศบ้านเราร้อนนะครับ คนทำงานน่าจะอยู่ไม่ได้ ตอนนี้ก็สนใจในบ่อนี้นะครับ ถามราคาพยายามต่อรองราคากันอยู่นะครับ ผมก็เซลฟี่นะครับ กับทางเจ้าของฟาร์ม ก็เป็นการเก็บภาพบรรยากาศในการไปในแต่ละทริปนะครับ ก็พยายามที่จะมีรูปติดกับเจ้าของฟาร์มถ่ายบรรยากาศมาให้พี่ๆน้องๆ คนเลี้ยงปลาคาร์ฟได้ชมกันนะครับ ปลาคาร์ฟของไปโค่ยฟาร์มก็นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มีการเพาะเองนะครับ แล้วก็ในทุกๆปีทางฟาร์มก็จะบินไปคัดที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ในแต่ละ season ไปโค่ยฟาร์มก็ไม่เคยพลาดนะครับ ที่จะเข้าไปเลือกปลาด้วยตัวเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนิไซและโตไซหรือจัมโบ้โตไซนะครับ ผมก็จะเดินทางบินไปประเทศญี่ปุ่นเพื่อที่คัดเลือกปลาให้กับพี่ๆน้องๆคนเลี้ยงปลาคาร์ฟนะครับ พยายามที่จะหาปลาคาร์ฟที่ดีที่สุดนะครับ ใน ราคาที่จับต้องได้นะครับมาให้พี่ๆน้องๆได้เลี้ยงกันนะครับในแต่ละทริปการเดินทางค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างสูงนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าตั๋วเครื่องบินค่ากินค่าอยู่ค่าเดินทางนะครับสำหรับการเลือกปลาในแต่ละครั้งก็มีค่าใช้จ่ายและปลาที่ประเทศญี่ปุ่นในแต่ละปีก็ไม่ถูกลงนะครับซึ่งผมได้เดินทางไปหลายครั้งในแต่ละปีปลาที่ผมเลือกก็แพงขึ้นทุกปีนะครับแล้วก็คุณภาพก็ดีขึ้นทุกๆปีนะครับเพียงแต่ว่าผมจะเลือกเอาฟาร์มไหนในปีนี้เข้ามาหรือว่าในแต่ละซีซั่นจะเอาฟาร์มไหนเข้ามานะครับตอนนี้ก็รออยู่นะครับว่าเราจะเลือกปลาตัวไหนนะครับของมารุโดะนะครับอย่างที่บอกครับมารุโดะทำซันเก้ค่อนข้างดีนะครับโจทย์ในวันนี้ก็จะเป็นซันเก้นะครับที่เราจะขอเอาไปลงบ่อดินนะครับเพื่อลากในปีหน้านะครับปลาแต่ละประเภทนะครับแต่ละคุณภาพดีกว่านะครับเจ้าของฟาร์มก็จะแยก greenhouse ไว้นะครับสำหรับปลาเกรดธรรมดานะครับก็จะอยู่อีก greenhouse หนึ่งตาเตชิตะตาเตกอยก็จะอยู่อีก greenhouse หนึ่งสำหรับลูกค้าที่มีโจทย์ให้กับทางฟาร์มนะครับฟาร์มก็จะได้พาไปถูก greenhouse นะครับแล้วก็ง่ายต่อการจัดการด้วยนะครับซึ่งหมดฤดูหนาวนะครับปลายฤดูหนาวทางแต่ละฟาร์มก็จะเอาปลาที่คัดไว้นะครับหรือปลาไตเตกอยไปลงในบ่อดินนะครับเพื่อทำไซส์ทำคุณภาพต่อนะครับ ตอนนี้เราก็ชี้เป้าได้แล้วนะครับว่าเราต้องการตัวไหนนะครับทางเจ้าของฟาร์มก็ตักมาให้เราชมสามตัวนะครับสำหรับซันเก้นะครับ คนที่ตักอยู่ด้านหน้าใส่เสื้อสีดำไปโค่ยนี่คือโตโมซังนะครับเป็น staff ของทางอุเมดะนะครับ นี่เจ้าของฟาร์มมาตักให้เองเลยนะครับ
จริงๆก็ก็โดนนะครับตัวเมื่อกี้แต่เราให้น้องเขาไปก่อน น้องเขา จบ จบไปที่สี่แสนเยนรวมฝากบ่อดินปลาโตไซนะครับปลาโตไซนี่ไม่ได้ พูดถึงปลานี้นี่ไซไซห้าสิบหกสิบนะโตไซไซสามสิบกว่าเซน ซื้อปลาญี่ปุ่นไม่ได้ถูกนะครับแพงแล้วก็มีค่าใช้จ่ายด้วยดังนั้นเนี่ยลูกค้าที่ อยากจะได้ปลาคุณภาพเนี่ยแล้วต่อแล้วต่ออีกนะครับต้องดูหน้าปลาด้วยนะครับ หน้าคนซื้อนี่เครียดแล้วตอนนี้ไม่รู้จะซื้อปลาอะไรดี
สำหรับมารุโดะในทริปนี้นะครับผมก็ไม่ได้ปลานะครับเพราะว่าซีซั่นก่อนหน้าผมได้เอาซันเก้ที่เป็นปลาซันไซแล้วก็คาราชิที่เป็นโตไซเข้าไปประมาณสองร้อยตัวแล้วนะครับในทริปนี้ยังไม่เจอปลาที่ถูกใจนะครับแต่ว่าเป็นทางน้องป๊อปนะครับได้ปลาซันเก้ไปหนึ่งตัวนะครับก็ได้ช่วยการเลือกปลาตัวนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ทำการฝากบ่อดินไว้อีกหนึ่งปีครับ เดี๋ยวเรามาดูกันช่วงกันยานะครับว่าปลาที่เราฝากบ่อดินไว้ที่มารุโดะนะครับหน้าตาขึ้นมาจะเป็นยังไงนะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับก็ต้องลากันที่ฟาร์มมารุโดะนะครับ เจอกันใหม่ อี พี ที่สี่ครับผม สำหรับพี่ๆที่สนใจร่วมประมูลปลาคาร์ฟนะครับ สามารถ add ไลน์มาที่ไปโค่ยฟาร์มหรือ ไลน์ โอ เอ แอท ไปโค่ยฟาร์มนะครับ และสามารถชมปลาที่ระดับเกรด Good Quality High Quality นะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไปโค่ยฟาร์ม ดอท คอม นะครับ และฝากผลิตภัณฑ์ไปโค่ยบูสเตอร์นะครับ ผลิตภัณฑ์ปรับคุณภาพน้ำที่มีแร่ธาตุมากกว่า สิบหก ชนิดนะครับ ทำให้ระบบบ่อของลูกค้าดีขึ้นนะครับ ลดแอมโมเนียไนเตรตไนไตรท์ในบ่อนะครับ ทำให้ปลาสุขภาพแข็งแรง วันนี้กราบสวัสดีครับ